ครับทุกคนวันนี้ได้เมนูบ้านๆเมนูเด็ดๆแกงหน่อไม้ดอง ใส่รวงไข่ครับผมแซ่บๆครับผมมาแซ่บๆด้วยกันครับ เมนูมื้อเช้า วันนี้ไม่ได้ทำให้ ทุกคนดูนะครับ สุดยอดครับผม หน่อไม้ไม่เปรี้ยวมากนะครับ ทุกคน เป็นรวงไข่ไก่นะครับ
หรือให้บริการบุหรี่ไฟฟ้าทุกรูปแบบเยาวชนยังไม่รู้นะคะว่ามีความผิด มีโทษปรับเกิน
ทำเองแซ่บเองเหมือนเดิม
หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ข้างหน้าของบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเข้าและก็นายก่อโรคบุหรี่ไฟฟ้า180 โลกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี
กินกับข้าวสวยครับวันนี้
ใหม่เวฟ PEC พร้อม smart ระบบเทคโนโลยีช่วยบำรุง
นานๆทำทีครับ รวงไข่
ที่ผมแข็งแรงยิ่งเรื่อง20เท่าใหม่
ซื้อมาโลนึงครับผมโล170 บาท
นมเอมี่อร่อยหอมเค้กกับ
อร่อยมากทุกคน มาทานด้วยกันนะครับ
สนับสนุนโดย เนสกาแฟเรสเฮาส์ โอริโอ
ลูกโดด ใส่ลงไปกับไข่เลยครับผม ลองทำกินดูนะครับทุกคนเข้ากันดีเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับทุกคน แซ่บๆครับผม